แถมฟรียางใหม่สี่เส้นนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเอรถบ้านสมชายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะจะเป็น Revo สองจุดแปด ตัว G นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะรถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะเดี๋ยวเอจะพามาชมด้านหน้าของรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของรถคันนี้นะคะกระจังหน้าและโลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมนะคะมีการดีไซน์นะคะเพื่อระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องนะคะจะเป็นแบบคล้ายๆรังผึ้งนะคะไฟคู่หน้านะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะไฟตัดหมอกนะคะก็จะดีไซน์โครเมียมข้างๆนะคะดีไซน์สวยงามเลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของคันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัว G นะคะปี สองพันสิบหก นะคะของเรานะคะจะรับประกันไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะให้สังเกตจากคานหน้านะคะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะแล้วก็ฝากระโปรงด้านบนนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานเลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะตัดกับสีน้ำตาลนะคะคันนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบไขนะคะมีทั้งหมดให้สองดอกเลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้นะคะมี เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะคะคอนโซลนะคะจะเป็นสีดำมาพร้อมกับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม Navigator นะคะแอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะมีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมดสองจุดมีที่เก็บสัมภาระนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลอ่อนนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะชมรีวิวรถสวยๆกันไปแล้วนะคะตอนนี้เรามาฟังราคานะคะราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรหาเอสได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หก นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับ เอส รถบ้านสมชายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ